นี่คือหนังสือประวัติศาสตร์ความเจริญ หนึ่งพัน ปีของมนุษย์ที่นักลงทุนไม่ควรพลาด เพราะ Baillie Gifford หรือบริษัทจัดการลงทุนแนวหน้าของโลกเสนอชื่อเล่มนี้ให้เข้าชิงรางวัลหนังสือ The Baillie Gifford Prize หมวด Non-Fiction ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมหนังสือที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์มาเกี่ยวอะไรกับการลงทุน ต้องบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วนะคะ ประวัติศาสตร์สัมพันธ์กับโลกยุคทุนนิยมเสมอมาค่ะ ประวัติศาสตร์มีความคล้ายคลึงและผูกพันอยู่กับสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์อย่างใกล้ชิดมาตลอด เพราะฉะนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์ก็เท่ากับการศึกษาเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรมของมนุษย์ด้วย และเมื่อนักลงทุนนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของสังคมจากประวัติศาสตร์แล้ว ก็จะทำให้มองเห็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองของเทคโนโลยีหรือธุรกิจต่างๆ ได้ หรือแม้แต่รู้ไปถึงสาเหตุของความด้อยพัฒนาด้วย การศึกษาประวัติศาสตร์เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราวิเคราะห์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตได้ค่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่นักลงทุนไม่ควรพลาดเล่มนี้ด้วยประการทั้งปวง